มา Punk Princess กับอลิสเมลเลอร์มาปล้ำกันก่อนมา ดันกันก่อนนะตบไม่โดนหลบได้ตบเข้าไปตบแล้วบล็อกได้มานี่ เข่าเข่า ศอกเตะเข่าอีกทีหนึ่ง มาเป็น combo springboard moonsault Punk Princess นี่เป็นอดีตแชมป์ World Television ด้วยนะ กระทืบลงไปอลิสเวลเลอร์มา ยังไงตบไม่โดนบล็อกได้ตบได้คราวนี้มา จับเวียงเด้งกลับมา dropkick อ้าวยังไงดี มานี่ ลากมาเหวี่ยงทิ้งออกไป จับ Punk Princess ลุกขึ้นมา อัดด้วยท่อนแขน จับมาเหวี่ยงอัดกับ รั้วเหล็กเอาหัวโขกลงไป โดนเตะคืนโดย Punk Princess เอายังไงมานี่ จับเหวี่ยงออกไป ล้มเลย เอากรรมการนับ4นะตอนนี้ยังไม่มีใคร tag กันเลยเข่าเข่าศอกเตะเข่าอีกทีนึง ลุกขึ้นมา จับเหวี่ยงขึ้นเวที นับ6แล้ว Punk Princess ยังไงขึ้นไหมตามขึ้นมา เตะเข้าไป บล็อกแล้วต่อยท้องเลย มาจับเหวี่ยงเข้า turnbuckle ศอกกลับไม่ยอมไม่ tag นี่นะศอกกลับบ้าง มาอัดท่อนแขนเอาติดมุม tag เอาเลียมแฮริสันเข้ามา อ้าว บิดมาแล้วก็ไหลกระแทก จับขามาฉีกออกมาโอ้โห เฮ้ย เอากดแล้วพี่เลียมกดแล้วหนึ่งไม่ได้ฮะทางนู้นโดน backbreaker เอา มานี่ จับแขนมาแล้วก็กระโดดหักแขนนะ แล้วก็ฟูจิระ armbar ต่อเลยนี่นะดึงเข้าไป ดึงเข้าไป จับลูกมานี่ ลากมาพิงเชือกไว้ <coughs> อ้าวโดนเสยตกเวทีนะ ยังไงจับ เลียมลุกขึ้นมาพี่เลียมตุยท้องตบต่อยเตะ เอาเข้าไปหลายขนาดมากกระทืบหลังกระทืบหลัง แล้วก็ถีบหน้าเอา มานี่จับแขนมาทำเป็น hammerlock มาอีกข้างหนึ่ง แล้วบิดมือนะโอ้โห ยังไม่พอทิ้งเข่าลงไปอีก อ่ะกรรมการนับ5แล้วนะ มา lariat จะมานับ6แล้วเฮ้ย เอานับ7พังพรินเซสขึ้นเวทีไป พังพรินเซสบอกขึ้นมาดิแน่จริงขึ้นมาดิเอานับ8ขึ้นมาแล้วจ้ะมาแล้วเอาโดนศอกเลยเฮ้ยมานี่เอาโดนเตะมานี่จับ takedown แล้วทุบทุบลงไปทุบทุบนี่นี่นี่ ธนูขอ tag ทางนี้ไม่ให้ tag ไม่ให้ tag เว้ย ไม่ให้ tag มาจับเวียง วิ่งมานี่ neckbreaker tag เอาอลิสเมเลอร์เข้ามานะ ลุกมานี่ ลุกมา อัดท่อนแขนเอาติดมุม เตะเข้าไป ขึ้นเชือกนะอลิสเมเลอร์ กระโดดทิ้งเข่าลงมา เอากด1 2ยัง ไม่ได้ยังไม่ได้ เอามาจับแขนมาแล้วก็แทงเข่าเข้าไป กด1ไม่ได้ฮะ ลุกมานี่เอาโดนจับขา Dragon Screw ไป tag เอาโพไซดอนสกายเข้ามานะ เจ๊ผมเขียวนี่นะตุ้ยท้องเอาโดดทุ่มข้ามสะโพก กระทืบ เตะเข้าไป เดี๋ยวยังไม่จบลุกมา อัดด้วยท่อนแขนเอาติดเชือกแล้ว มานี่ จับมา เท่าไรทุบหน้าอก1 2 3 4 5 6 6ทีแล้วไงโชกขมับไปอีกทีโอย <laughs> ล้มเลย tag เลียมแฮริสันเข้ามา เอาพี่เลียมมาบ้าง นี่นะ lariat ลงไป มานี่จับมาเวียง เด้งมา lariat ไม่ได้ทุบหลังอัดมาศอกกลับ LA Combat Crew นี่ตั้งแต่เอ้ายังไง โอ้ย takedown ลงมา จับบิดมาแล้วไง hammerlock DDT เอากด นับเร็ว1 2ยัง LA Combat Crew นะตั้งแต่ฟอร์มทีมกันมา2คนนี้นะ ในนามของทีมนะยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะ จนได้แชมป์มาจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยแพ้ทีมไหนเลยนะสำหรับ ทั้งสองคนนะในนามของทีม LA Combat Crew มา เสียบเข้าล็อกแล้วก็ Piledriver เอากด1 2ยังไม่ยอมพี่เลียมยังไม่ยอมมาลุกขึ้นมา ยังไงอัดท่อนแขน มาท่อนแขน ยังไม่พอใจเอามา จับมานี่โดนบิดศอกเข้าไปเอาเด้งมาแล้วลาเรียดล้มลงไป tag ไหมเอา tag อลิสเข้ามาทางโน้น tag พังพรินเซสเข้ามา อ่ะ tag มาแล้วมานี่เอาเตะเอาทั้งสองคนยังไม่ยอมเข้า เอาเลียมโดนเลยเนี่ยไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้าอะฮะ tag แล้วก็ออกไปอ่ะทางนู้นมานี่เอาละมา1 2 3 4อ่ะทางนู้นก็ไปเล่นกัน ไปตีกันทางนี้ก็ตีกันต่อเอา โอ้ยตกเวทีไปเลยโพไซดอน ทางนี้ตั้งวงนะจับตั้งวง <laughs> ใครเคยเรียนนาฏศิลป์จะรู้นะตั้งวงคืออะไรนี่นะ chop block นะ มา ลุกมา เยตัวกระเปียกจับมา Tiger Suplex กดทันทีนับ1 2ยัง ลุกมา แล้วก็อัดด้วยท่อนแขน มานี่ท่อนแขนไปอีก อ่ะนั่งข้างบนดีๆนั่งดีๆอย่าไปไหนอย่าขยับอย่าดิ้น จับเอวมาแล้วก็ ทำอะไร gut wrench superplex โอ้ย มาจับขามาได้แล้วก็ กระทืบเข่าลงไป อ่ะ ลากมา ทิ้งเชือกไว้ แล้วก็อ่ะเอาอีก เอายันเลยดีกว่าดึงแล้วก็ยันนะดึงแขนแล้วเท้าถีบหลัง ลุกมา ศอกกลับโดยพังพรินเซสตุยท้อง บล็อกแขนแล้วอัดท่อนแขนเซเอาติดเชือก ยังไงมานี่ เวียงออกไป แล้วก็ uppercut springboard uppercut เอาทานูน tag มาแล้ว tag มาแล้วโพไซดอนมาแล้วมาเอามาถึงก็โดนเลยมานี่ เวียงตกเวที โพไซดอนตามลงมานะ อ่ะจับขึ้นมาโดน jawbreaker โดยอลิชเมลเลอร์ตบด้วยหลังมือตบเอาหลบได้มาเตะเข้าไป อัดด้วยท่อนแขน เอาจับมาเหวี่ยงอัดกับที่กั้นคนดูเอาโดนแขนไปโดนนะ ยังไงเอาโยกหลบโยกหลบอะมานี่เสียบเข้าล็อกโยกขึ้นมา powerbomb เอาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา จับ เหวี่ยงอัดกับรั้ว เอากรรมการนับ7แล้วยังไงเตะเอาโดนเตะกลับ มา จับเหวี่ยงชนกับขอบเวทีเอานับ8เอาเหวี่ยงขึ้นไป อลิสขึ้นเชือก กรรมการบอกลงมามันสูง กระโดดทิ้งเข่า เอาไงดีวะ เอายังไงดีหาวิธีกระทืบหน้าหนึ่งที แล้วก็จับแขนมาใส่ cross face cross face นะ หรือ LeBell Lock งัดเข้าไปเอางัดเข้าไปงัดเข้าไปเอาเลียมมาเล่นงานพังพรินเซสตกเวทีไปแล้วยังไงทางนี้ ยังไง ยังไงสิ เอา ดิ้นหลุดออกมาได้ต่อยเข้าไปนี่นะ <coughs> มา จับแบกขึ้นแล้วก็ เอามาตรงนี้แล้วกันทิ้งลงไปนะ Snake Eyes กระทืบกระทืบเอาโดนถีบสวน เอา มาทุบ Scorpion Death Drop ลุกมานี่ ลุกมา เวียงอัดกับ มุม เอามานี่ ยังไงจับมา หมุนก่อน Giant Swing แล้วก็ drop kick กระทืบ มาจับแบกขึ้น แล้วก็อุ้ย GTS กดเอากรรมการนับไม่นับดีกว่า ไม่กดดีกว่ามาจัดการทางนี้ก่อนเดี๋ยวมันมาขวาง <laughs> เดี๋ยวมันมาขวางต้องเล่นมันก่อน เอาแท็กพังพรินเซสเข้ามา พังพรินเซสมาแล้วจับเลียมแฮริสันลุกขึ้นมา บล็อกแล้วอัดค่อนแขนเข้าไปเตะมานี่เอาเรียบร้อย Death Drive เอาเสร็จเลย โอ้ย กด 1 2ยัง เอาอะไรวะเฮ้ย โมโหหรือไงฮะทุบไม่โดนเอา มา บล็อกแล้วต่อยโมโหเว้ยโมโหหิวเอาไม่ใช่ มานี่ จับมา โดนอัดท่อนแขนเอายังเด้งกลับมาลาเรียดล้มลงไป ทิ้งศอกเอาดิ พี่เหลี่ยมเราบ้าดีเดือดอยู่แล้วมา ตบไม่โดนเว้ยหลบได้มา แทงเข่าไปที่หน้าเอาสิ พังพรินเซสแท็กเอาโพไซดอนสกายเข้ามา มาถึงเอาโดนเลยนี่นะ ยังไงต่อเตะ ไปหนึ่งทีเอาหลบแล้วเอาหลบได้เหมือนกันหลบเอายังไงมานี่เอาใส่ headlock เอาติดเชือก จะทำเป็น bulldog choke เอามานี่นี่เนี่ยนี่ choke เข้าไป แล้วกัดทืบท้อง จับลุกขึ้นมา แล้วก็อัดด้วยท่อนแขนติดเชือกมานี่ จับเวียงมาอัดท่อนแขนใส่เอามา lariat Tag เอาอลิสเมเลอร์เข้ามา มาแล้วค่ะอลิส จับมาแล้วชกเข้าไปนี่ชกชกชกเข้าไปชกเข้าไป กระโดดทิ้งเข่าใส่หน้าโอ้โห มา ตบแล้วบล็อกได้ต่อย มา เอ้าเตะ DDT Tag พังพรินเซสเข้ามา มาแล้วค่ะ พังพรินเซส เป็นเจ้าหญิงแห่งพังนะ แทงเข่าไปแล้วกด 1 2ยัง อ่ะรอจังหวะให้อลิสลุกขึ้นมาจะปิดบัญชีหรือเปล่าเตะเอาโดนจับขาได้ clothesline ล้มลงไป กระทืบ ลุกมานี่ มาอัดท่อนแขนเอาติดมุมติดเชือกมันจะติดมุมเลย มา แล้วก็ทำการทุบหน้าอก1ที2ทีเอา แฟนๆช่วยนับหน่อยกี่ทีไม่รู้เอา ทุบเข้าไป แล้วก็ชกขมับโวย จับขามาทิ้งศอกใส่ แล้วอย่างไรดี จับลุกขึ้นมา เตะเอาโดนเตะคืน ต่อยท้องต่อยท้อง มานี่ทุ่มข้ามสะโพก จับมา ตบ ต่อย ตบ แล้วก็จับเวียงเด้งเชือกมาเอากระแทกกัน มานี่กว่า neckbreaker Tag ไหมเอา tag เลียมเข้ามานะเลียมไฮสัน มาแล้วพี่เลียม เลียมเหลือทนแล้วนั่นมา จับโดนศอกเลยนี่เนี่ย ศอกเข้าไป มา เข่า เตะศอกเตะเข่าอีกทีนึง ลุกมา อ้าวแล้วก็ lariat Tag เอา โพไซดอนสกายเข้ามานะ มาแล้วโพไซดอน ชื่อเหมือนเทพสักอย่างหนึ่งของกรีกต่อย มา จับเวียง ตกเวทีนะเลียมไฮสัน แล้วไม่ตามด้วยยืนรอกรรมการนับไป มาแล้ว กระโดดอัดลงมาโอ้โห กระทืบต่อหลบได้พี่เลียมเข่าดัก มาลุกมานี่ฮะเตะโดนศอกเข้าไป มา อุ้ยโดนเตะคืนเตะเข้าไป นี่เนี่ยอ้าวอ้าวใส่ Death Drive โอ้โหใส่ตรงพื้นข้างล่างด้วย พื้นแข็งๆนะ มา ใส่แล้วยังไงแล้วก็เหวี่ยงขึ้นเวที กดไหม กดไหมให้เพื่อนมากดดีกว่าแท็กอลิสเวเลอร์เข้ามา ให้เพื่อนมาจัดการดีกว่ามาตัวเองไปพักนะ มานี่อัดด้วยท่อนแขนเอา อัดท่อนแขนเฮ้ยมาจับเสียบเข้าล็อกแล้วก็ Punisher Driver เอาเรียบร้อยเลย เอา ยังไง ยังไง ลาก ลากมา เอากดแล้ว เอานับ1 2ไม่ได้ครับพัง Princess มาช่วย ฮะเอาโดนเตะเข้าพับเลยนี่นี่นะ เตะเข้าไป มา แล้วก็จับมาเข่า เข่า เอายังไงทางนี้กรรมการไล่ออกไปไม่ได้แท็กห้ามเข้า เหยียบแล้วกระทืบ กระทืบมือ กระทืบอีก จับอลิสลุกมา แล้วลากคอพาไปไหน โอก turnbuckle อ้าว tag Punk Princess เข้ามา double team หน่อย มาจับเวียง drop toe hold ทิ้งศอก กระทืบ เอาจับแขนมาแล้วก็แทงเข่า กด เอานับ1 2ไม่ได้ได้หนึ่งเดียวพี่เลียมมาช่วยนะเลียมไฮสันเอามานี่ช่วยทำไมมา เหวี่ยงทิ้งลงไป ไม่ได้แท็กห้ามเข้าเว้ย แท็กเอาโพไซดอนเข้ามานะ พี่เลียมโดนเหวี่ยงทิ้งลงไปข้างล่างแล้วอลิสยังนอนแผ่อยู่นี่ลุกมา จับมานี่ เหวี่ยงเอายังไงทุบหลัง มาเอาโดนเตะสวน ยังไง neckbreaker เอาจับลุกขึ้นมายังไงตบ เอามาถึงโดนเลยเหวี่ยงข้ามเชือก บล็อกได้อัดต้นแขนโดนเตะก้านคอตกเวที โอ้ย อ่ะตามลงมา ตามลงมาข้างล่าง กรรมการนับแล้ว มานี่ เฮ้ยอ้าวจะดีทีไม่ได้โดนตีท้องนี่เนี่ย ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมเว้ยมาโดนเตะสกัด มานี่จับแบกขึ้น แล้วก็ ทิ้งลงไปกับขอบเวทีโอ้โห Snake Eyes นะ ลุกมา อ้าวกรรมการนับ6อันนี้บอกให้แน่จริงขึ้นมาดิเว้ย นับ7เอาขึ้นไปหยุดการนับแล้วลงมาใหม่เอา เหวี่ยงขึ้นเวที ทางนี้คอแท็ก เลียมคอแท็กอัธนุคลานไปไหนคลานไปไหนเรามานี่ ไม่ให้ไปมาจับเอา แล้วก็ใส่ อุ้ย go to sleep กด1 2อ้าวแพ้เลย โอ้เสียแชมป์เลย <laughs> เลียมมาช่วยไม่ทันนะ
The winners of this match and new AFPW World Tag Team Champions, Rock and Roll Roses!
Rock and Roll Roses นะเอาชนะและเป็นแชมป์แท็กทีมคู่ใหม่นะฮะในคืนวันนี้ โอ้แชมป์เปลี่ยนมืออีกหนึ่งเส้นอีกหนึ่งแชมป์นะฮะ โอ้โห